สวัสดีครับพบกันคลิปนี้นะครับ ผมก็ ตอนนี้เรามานะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ อ่าผม มาให้น้ำต้น มะม่วงนะครับ อันนี้คือมะม่วงโชคอนันต์นะครับ อ่าก็ผมถ่ายคลิปที่แล้วเนาะนะครับ ออกดอกแบบ โอ้โห ดกมากนะครับ ตอนนี้ก็สลัดดอกออกมานะครับ เหลือ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าแต่ละช่อนะครับ ก็ เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ ถือว่าดกนะครับ ถือว่าดกนะครับ มองไปแล้วก็ จะเห็นลูก นะครับ เต็มต้นเลยทีเดียวเนาะ นะครับ นะครับ นี่นะครับ ดกมากเลยนะครับ มะม่วงโชคอนันต์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มให้น้ำนะครับ ให้น้ำให้ความ ชุ่มชื้นแก่ผิวดินนะครับ เพราะว่าดินแห้งนะครับ เราจะให้แบบ ลูก โตๆนะครับ สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับที่เห็นดอกดกๆนะครับ สลัดออกแล้วก็จะเหลือประมาณช่อละลูกสองลูกนะครับ แต่พอโตขึ้นมาก็เต็มต้นนะครับ ถ้าไม่สลัดนะครับจะขนาดไหนเนาะนะครับ นี่มันเป็นธรรมชาตินะครับ อ่าก็ได้ ช่อละ สองลูกก็พอแล้วนะครับผม นี่นะครับ สุดยอดเลยให้น้ำปกตินะครับอืมให้น้ำปกตินะครับ ปลูกไว้พอมีอยู่มีกินนะครับ ส่วนหลังบ้านนะครับ อย่างละต้นสองต้นนะครับผม ก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ